โอเคครับสวัสดีทุกคนด้วยครับอยู่กับผมแมสรีเจนแล้วก็วันนี้มาเล่นเกม Minecraft เป็นบ้านซึ่งพวกเรามาเล่นเริ่มเล่น เริ่มเล่นใหม่ซึ่งครั้งนี้การเริ่มเล่นใหม่ของเราจะมีซุปแม็กให้คนละโหลนะฮะหรือคนละหม้อนะฮะเอาไปฮะ คุณกิมริปเปอร์
Speed กูไม่ตันเหมือนเมื่อกี้
speed ไม่ตัน IVS
<laughs> speed เน่าเลย
1
Special attack กูแค่เท่าไหร่วะ10ไปเอง ไม่ถึง10 5 5ไอ้เหี้ย
กูเน่ากว่ามึงอีกกูให้โปเกมอนฆ่าตายเลยดีกว่า ไปละเพื่อนกูโปเกมอนกูตายกูเดินทางต่อละเฮ้ยนี่มันปู่มูฟนี่ว่ะมูฟ กูชอบคำนี้จังวะปู่มูฟไปเราเดินทางกันนี่ดีกว่าเราจะไปตัดต้นไม้ตรงนู้น
ยังไงวะเนี่ยโอ้
เกิดกลางทะเลเพื่อนต้องว่ายน้ำไป อย่าว่าไปกูว่ามันเห็นเหมือนเกาะมากเลยนะ หรือว่าต้นไม้มันมีต้นเดียววะ
เดี๋ยว
มึงว่ายน้ำเร็วกว่ากูได้ไงวะฮะมึงไม่เร็วกว่ากูได้ไงวะฮะ ไม่เร็วกว่ากูได้ไงวะไปเร็วๆกว่านี้ เสียดายว่ายน้ำไม่ได้อะ ไอเนี้ย ข้างนี้ เฮ้ยไม่กากเพื่อนกูไม่ได้ยิน
เช่น
คุณภาพใบ
ตัดเสียง แค่
กูตัด
ตัดเสียงฝนตัด
ภาษาเหี้ยแล้ววะ
ตอกไอ้ห่า
เพื่อนแนะนำเอานี้เข้าไป ไม่คุณภาพดีดีต่อชีวิตและจิตใจ บางคนก็ถามว่ากูทำเหี้ยอะไรอยู่
<laughs> ต้องเรือฮะ
เนี่ยผมเป็นกำลังใจให้เพื่อนในการ พายเรืออยู่นะในการทุบหลัง ตอนนี้ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่ โชคเลือดเรียบร้อยแล้ว
ไม้เนี่ยน่ะ
ไม้หน้าหนึ่งเว้ยมันคือไม้สติ๊ก
<laughs>
ถ้าหน้าสามฟาดทีหัวหันเลยแหละ
ขอแค่กระตึกเดียวมึงปรับอะไรน่ะ จะเป็นวันพีซเหรอวะ
เกมว่าเสือได้ว่าไม่ได้กันเฮ้ยมันไบโอเมดไบโอมเพื่อนเห็นไบโอมเห็นไหมไปแวะแป๊บนึง
เหี้ยแม่งเจอตั้ง
กูแม่งกูพยายามหาเลยนะไบโอมเนี่ย
แรกเลยว่ะ
EP แรกแล้วโอ้ย นี่ไง
ไอ้เนี้ย
แล้วกดเราก็กดตัว B ในการเซฟจุด
กูจะพิมพ์ว่าเห็ดอ๋อ
กูใช้กูก็พิมพ์มาเห็นนั่นแหละ
<laughs> สีอะไรช่างแม่งไอ้เหี้ยไปละ
ไป go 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 ไปรอกูหน่อยแท็กซี่
เรือ
ไปแท็กซี่เอา
เอาไม่ขึ้นด้วยไอ้เหี้ย
ลุงลิงลุงลิงกินลุงลิงลุงลิงกินหมูแก้วไปไปไปแท็กซี่ แล้วอย่าบอกนะว่าปราสาท
เอา โบราณสถาน
โบราณสถานของไอ้เลยนะไคโอก้า
หรอ
ใช่ไคโอก้า
เอ้ยเอฟเอฟ เอฟนะทุก
นี่ไงเพื่อนนี่ไงไอ้ที่กูจะตายเพื่อนเลยกูจะตาย
ใช่เหรอ ไม่จะตายจะตายขึ้นขึ้น
จะตาย ไปเพื่อนอ้า เอื้อน อื้ออื้อ อื้อโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายจะตายจริงจะตายจริงจะตายจริง โอเค save เพื่อน
แต่มึงทีพีมาเอา
ทีมาก็เฮีย
ขึ้นเรือก่อนแล้วค่อย save ไอ้เหี้ย โบราณสถาน
พิมพ์ผิดว่าไคโดไหมโบราณสถานไคโด
เอาเป็นสีฟ้าแล้วกัน
ไคโดหัวข้า save ไปเพื่อนขึ้นเกาะก่อนไหม เมื่อกี้กู
เกาะแค่เนี้ยนะ
ขึ้นก่อนกูเห็นของดี มันให้ไม่บอลที่ตกตามพื้นมันมีโอกาสเจอไอ้เห็ดด้วยนะ
อ๋อ อะไรวะครับเนี่ย
เข้าได้ยังเข้าได้แล้วใช่ไหม เน็ตมึงดูสภาพเน็ตมึงกากมากเพื่อน กูขอพูดจากใจจริงว่าเน็ตมึงกากมาก
แอดแอด
อะไร อะไรของมึงเนี่ยมึงพูดอะไรหรือเปล่านะฮะ
ไอ้ตรง
โอ้ยไม่คุณภาพ เน็ตแน่นอนไม่ใช่ไม่หรอก เน็ตกากสุดๆไปเลยเพื่อน ทีพีไปทำไมเหรอเพื่อน
อะไรไม่รู้
ไม่เจออะไรดีๆอ่ะ ไหนดูหน่อยดิ
มันคืออะไรไม่รู้
คืออะไรกูจะถ้ากูว่าไปก็ต้องเสียเที่ยวฟรีดิ
แต่ว่า เออมาก่อน ไอ้เนี่ย
โอ้อะไรวะ กิมที่เปิดหัวคี อ๋อ ง่ายๆเพื่อนมึงก็ขุดเข้าไปจบละ ง่ายไหม มันจะมีกล่องอยู่ด้านในอยู่เพื่อน แล้วก็จะมีโปเกมอนประเภทผีมั้ง มึงก็บังกูจังเลยเนี่ย เฮ้ยนี่ไงหมู่บ้าน
อ่ะ
นี่ไงเพื่อนหมู่บ้านมึงเดินมาแป๊บเดียวก็เจอแล้วเนี่ย
ไปแล้วเหรอ
เคลจะไปฮิวโปเกมอนละ
บ้านทะเลทรายเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ที่จริงกูไม่ได้มาฮิวหรอกกูมาโดขอต่างหากล่ะ มีคนกำลังคิดในใจว่าไอ้เชี่ยนี่
<laughs> โคตรเชีย
เย็ดเคเลิฟบอล
ไหน เกิดมาทำไมเกิดมาเพื่ออะไรเลิฟบอลเนี่ย
เกิดมาเพื่อเอามอบ
คุณแผ่นดินเลยจัด
กูพูดถึงใครวะในคุณแผ่นดินเนี่ย
<laughs> เลิฟบอลไหนอะมึงเกิดมาทำไมแบบจับโปเกมอนอะไรได้บ้าง
เรื่องของพูดนะมันเข้าข่ายมากเลยเว้ย เข้าข่ายที่จะเข้ามากเลยเว้ย
<laughs> ประยุทธ์ใช่ไหม ไอ้มูลบอลไอ้ บอลมูล
เป็นไงเจอของดีไหมเพื่อนมีของดีไหม
บอลได้แต่มูลบอลนั่นแหละไอ้สัตว์
ของมูลบอล เจ๊จอย ไม่ใช่ดิพี่จอยขอยูหน่อยเจ๊
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊จอยแล้วมัน
เรียก
เดี๋ยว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 
เจ๊จอยเจ๊จอยแก่เกินไปเจ๊จอยเดี๋ยว
จีนนะ
ไม่ได้แก่เกินไปนะไอ้ที่แก่เกินไปอ่ะ จะมีตีนมาโดนหน้ากูสักหนึ่งตีนหนึ่ง
เอ้ยเมลตั้มไอ้เหี้ย
จับไม่ได้ต้องทำเมลตัมบล็อกก่อน
เดี๋ยวไม่ใช่กูปาบอลเดียวติดอะ
แล้วมึงแปลว่ามึงก็คือพระเจ้าแล้วมึงก็เป็นพ่อกูด้วย
ลองดูดิ บอล บอลเอาดิมา เป็นไม่ติดจริงด้วยไอ้เหี้ยโคตรเร็วเลยสัตว์
มูลบอลนี่มันต้องใช้ตอนพระจันทร์เต็มดวงใช่ไหม
ต้องเออน่าจะใช่แหละ
ไอ้เหี้ยแมวเถื่อน
ใช้หมดละ ใช้หมดไปละ
กูจะจับมึงให้ได้ไอ้แมวเหี้ย
ไอ้แบทมันปิดอันนี้ตรงยังไงวะกูหนีไม่ได้เนี่ยเฮ้ย
อะไร control O ไง อ้อแตก ไม่นะกูจับแมวตัวเดียวยังไม่ได้เลยเพื่อนไม่ศักดิ์ศรีของกูหายไปหมดแล้ว ศักดิ์ศรีของกู
สักไม่สี
อ้าวจับผิดตัวไอ้เวน
สีไม่
ไม่นะเพื่อนกูจับไม่ได้เพื่อนเอาเฮียแม่งบอลแตกบ่อยบ่อยมาก
ไปต่อเดี๋ยวไว้เฮีย
กระตุกด้วย เฮ้ยกูต้องจับแมวตัวนี้ได้
แบทมีหิน
อะไรนะ มึงไม่มึงกากมากเลยอ่ะมึงคุยในโทรศัพท์ได้ไหม ไม่รู้ว่าโทรศัพท์ไม่ต่างกันวะ
จะ สับมันจะสะท้อนไอ้สัตว์
สะท้อนช่างแม่งไอ้เหี้ยเนี่ยแล้วก็คุยกันรู้เรื่อง ยึดแม่ง
ตะโกนนะเนี่ย
ยึดแม่งเป็นคนขยะเลยไอ้เหี้ย
5บาท
อะไรนะ
หินเป้า
มีหินเหรอไม่มีเพื่อน
เออ
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
เที่ยเลย
เราอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านก่อนไหม
อันนี้ดิพีระมิดดิไอสัตว์
ฮะอะไรนะ
พีระมิด
พีระมิดเหรอก็ไปดิ
เออ ไปไอสัตว์
โอเคเข้าพีระมิดเลยไหนว่าพีระมิดเนี่ย
นู่นไอ้เหี้ย
โอเคเห็นละ โอ้ยเหี้ยแม่งมีแต่หนามไอสัตว์ เฮ้ยนี่มันสายแดงไม่ใช่เหรอ อะไรคือเหยอะวะ
เออ ไปดู
ไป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  ไปมันไปเหยียบระเบิดแล้วก็หนีไปเลย
โคตรเหี้ย ดีไหม
นี่ก็เฮียแล้วขุดลงไปได้ง่ายกว่าเยอะ มึงจะบังอำหอกอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ให้กูตีมึงไหม
ใจเย็นระเบิดนะเว้ย
ไม่นี่รีบไปไหนวะเนี่ย
เฮ้ยแบท
เฮ้ย เหยียบไม่รอด
เกือบไปเกือบไปไอ้สัตว์ ไปละไอ้เหี้ยกูไปดีกว่าไอ้สัตว์ จำทำ
โอ้ย อะไรเพื่อนมึงก็เดินไปดิ อะไรของมึงเนี่ยไม่กากชิบหายเลย
บอกว่าเมลตั้มเจอเยอะมากไอ้สัตว์
ไม่รู้ดิแต่กูไปปรับพี่อะไรเล่นไม่รู้
ตั้มเกิดที่รัวมาก นี่ไงกูเจอหมู่บ้านอีกอะ
ก็ดีแล้วนี่
<laughs> กูเจอหมู่บ้านอีกอะ
ก็ดีแล้วเพื่อนมึงไม่อยากเจอฮะ
ไอ้สัตว์ เยอะอย่างเลยแต่แม่งมันรัวนะไอ้สัตว์บางทีอะ
คนรัวก็ดีเดี๋ยวจะได้ของเยอะๆเพื่อนเอาของไปขายให้มันจบ easy
แล้วเราก็จะไปเป็นนายก
ยกก็เฮียแล้วไอสัตว์ไม่อยากเข้าคุกมึงไง
เขา เราต้องเข้าสัง
มึงเข้าคนเดียวเถอะซังเตะ
ไอ้เหี้ย เป็นวับมึง อัพไรประโยชน์
เซ็งว่ะทำไมมันจับยากจับเย็นจังวะเปอร์เซ็นต์
สิ่งเลย
ไม่แต่จะตอนกลางคืนเนี่ยจะเอามูลบอลจับ
มันเอาไว้พระจันทร์เต็มดวงไม่เหรอวะ
เออนั่นแหละเผื่อมันเต็มดวงไง
ดาร์กบอลเอาไว้ตอน
yes ได้ละ
หมด มึง ถ้ามัน
ไอ
speed เร็วเอ๊ะไอ้แบทอ๋อไอเห็ดนี่ตามหมู่บ้านก็เจอเหรอ
ใช่ โอ้ไอวีไม่ตายสักอันเลยอะ
มันต้องตันสักอัน
แย่ว่ะคุณภาพแย่ว่ะ แย่ว่ะมึงเลิกของหมดแล้วใช่ไหมในหมู่บ้านอะ ได้เกสบอลมาแล้วก็ XP
เน่า
อือหือกูเก็บกระโดดลงไปแล้วเมื่อกี้ นี่ก็มี TM มึงไม่เก็บ TM เลยเหรอวะ
เก็บ อัน
โอ้ยใหม่กระจอก
ของมันเต็มตัวไอ้สัตว์
มึงก็เอาไอ้เหี้ยอะไรทิ้งสักอย่างหนึ่งดิ เออกูได้ตังค์เยอะเลยเนี่ยกูขายได้รัวๆเลย ชีวิตดีดี
เนี่ยกูมี 30,000แล้วเนี่ย
กูมี58,000อ่ะ
จะ ง่ายยิ่งกว่า เจอหมู่บ้านแต่ละครั้ง
กูอยากซื้ออันต้าบอลว่ะ
อยากซื้อเอ็มบอล อันต้าบอลไอหมู่บ้านนี้ไม่มีขายไม่เหรอวะ
ซื้อได้ก็เหี้ยละ ไม่มีใช่ไม่มีกูอยากซื้อกูแค่พูดไปอยากซื้อแค่นั้น
หมู่ว่าไอในป่านี้แกมูฟเตอร์เพื่อน
อะไรนะ
มูฟติวเตอร์
Move Tutor อ๋อ
เกี่ยว
คุณเจอว่ากูจบคลิปก่อนแล้วนะโอเคไม่เดี๋ยวยาวที่จะตัดเยอะ โอเคครับขอจบคลิปนี้เจอกันใหม่หน้าคนไหนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe อย่าลืมกดแชร์กันด้วยเจอกันใหม่บายครับโย่ ไปละ
งั้นเรา